เขากลัวการนิ่งเงียบของคุณที่สุด เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคนที่กลัวการนิ่งเงียบของคุณที่สุดหน่อยนะคะ เขาคือใคร ใครที่กลัวการนิ่งเงียบของคุณที่สุด สี่เหรียญคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Moon พลังงานของคนราศีมีนนะคะ ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวเก็บคำพูดด้วยนะคะ คิดมากคิดเยอะ แม้ว่าจะดูเหมือนเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนเซนซิทีฟ เป็นคนคิดมาก เป็นคนที่ทำอะไรจะต้องมีการวางแผนหรือว่าดูเป็นคนที่มีเหตุผล แต่เป็นคนที่หึงหนัก หึงแรงหวงแรงด้วยมากๆนะคะ อาจจะมีความไม่มั่นใจในตัวเองก็ได้ เป็นคนที่ระแวงนะคะ เป็นคนประหม่า เป็นคนไม่กล้านะคะ มีความไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับคุณ ไม่คู่ควรสำหรับคุณ แต่ก็ชอบที่จะประชดคุณ ชอบเอาชนะคุณ ชอบที่จะให้คุณง้อ ชอบให้คุณแสดงออกถึงความรัก เขานั่นเองคือคนที่ลึกๆแล้วกลัวการนิ่งเงียบของคุณที่สุด คนที่คิดมาก ระแวง ไม่ค่อยไว้ใจ ไม่มั่นใจในตัวเอง ดูเหมือนเป็นคนที่มีเหตุผลแต่ชอบการประชดนะคะ เวลาที่ประชดงอน ชอบให้คุณง้อ ชอบให้คุณเอาอกเอาใจ ชอบให้คุณยอมให้กับเขา เขานั่นเองที่กลัวการนิ่งเงียบของคุณมากกว่าใครนะคะ